คุณจินดารัตน์ครับช่วยเล่าซิเมื่อก่อนนี้ อยากทราบชีวิตแต่ละวันเป็นยังไงครับถึงนำมาสู่เรื่องของเรื่องไขข้อกระดูกเสื่อมที่เป็นมา
ค่ะ ชีวิตเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นคนลำบากนะคะทำงานหนัก
ครับ
หนักมากด้วยค่ะ ฉันก็เอ๊ะรู้สึกมันปวดปวดข้อยังไงชอบกล
ตรงที่ตรงไหนฮะเข่าฮะ
ตกหัวเข่าค่ะ ปวดแล้วนี่มันจะปวดเป็นซีกเลยค่ะ
ครับ
ปวดเอ๊ะมันปวดยังไงก็ไปหาคุณหมอ
อ่า ครับ
ตอนแรกคุณหมอท่านก็ให้ยามาทานค่ะให้ให้ครั้งแรกก็ไม่มากค่ะ
ครับ
ให้แค่ทานครั้งแรกสี่เม็ด
ครับ
สี่เม็ดนี่เอ๊ะมันก็ไม่หายปวด
ครับ
เพราะหนูก็ต้องทีนี้หนูก็กลับไปอีกอาทิตย์มากินอาทิตย์หนึ่งหนูก็ไม่หายหนูก็กลับไปอีกพอกลับไป คุณหมอก็ไปให้ไปเอ็กซเรย์ดูเอ็กซเรย์ดูก็บอกว่าเข่าคุณมีปัญหานะท่านก็เพิ่มยาอีตัวกลมๆใหญ่ๆนะคะใส่แก้วแล้วก็เอาน้ำใส่กินนะคะ
อืม
แล้วก็เพิ่มยาเม็ดแคปซูลแดงๆแล้วก็
<laughs>
แดงๆเหลืองๆนะคะ
ครับครับ
เพิ่มโอ๊ยทำไมเพิ่มมากจังคุณหมอ บอกเงี้ย
แล้วดีขึ้นไหมฮะพอทานแล้ว
มันก็ ก็พอบรรเทานะคะแต่มันไม่หายขาด
ครับ อืม
แล้วทีนี้ก็ อืมบอกคุณหมอไม่เพิ่มเยอะจังความที่กังวลของเรามากินกินได้สองวันแล้วกลับไปถามกลัวคุณหมอให้ยาผิด
ครับ อืม
ก็กลับกลับไปถามคุณหมอ ที่คุณหมอก็บอกไม่หรอกครับไม่ไม่ ไม่ผิดหรอก
อืม
ทีนี้กินมากินมา ได้สองอาทิตย์สามอาทิตย์หนูก็เอ๊ะทำไมมันถึงปวดตังหิดตังหิดปวดแบบไม่หายอ่ะ
ปวดซีกเดิมเป็นทั้งซีกๆเนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะปวดซีกเดิม
ครับ
ทีนี้ก็ไปอีกทีก็ให้เอ็กซเรย์ใหม่ท่านก็บอกว่าหัว อะไรนะไขข้อกระดูกมันเสื่อมแล้วทีนี้คุณต้องฉีดยานะ
อืม อ่า
ก่อนจะพบบิมนะคะใช้เวลามาอยู่สองปีค่ะที่ฉัน ตอนที่มาบริษัทนะคะมากับคุณณรงค์แว่นแก้วนะคะ
วันละ ฮะ ฮะ
มาเสร็จดิฉันยังกินน้ำฉันต้องหลบอย่างนี้เลยเพราะว่ากินน้ำเสร็จมันจะออกข้าง
อ๋อแล้วครับ
เพราะปากมันเบี้ยว
เบี้ยว
ค่ะกินแล้วมันจะออกข้างมันมันไม่มีความรู้สึกเลยค่ะ
สิบ กินยาวันละสิบมื้อละสิบแปดเม็ด
ค่ะสิบแปดเม็ดรวมกับอีที่ใส่แก้วไปแล้วมันจะเป็นฟองฟูดขึ้นมาค่ะ
ฟองฟองอีก
นั่นแหละสิบแปดเม็ดค่ะ
วันหนึ่งก็หลายสิบเลยครับ
ค่ะพอกินไปได้สองเดือนอาการที่เพิ่มขึ้นมาก็ปวดแสบปวดร้อนนะคะปวดแสบปวดร้อนในท้องแล้วนี้
เออ
หน้าก็แดงหน้าแดงปวดเอ๊ะมันทำไมมันปวดอย่างนี้หน้าเราก็แดงมีความว่าขึ้นไส้หน้าแดงขึ้น
อืมอืม
ทีนี้ก็เลยบอกกลับไปหาคุณหมออีก
ครับ
กลับไปหาคุณหมออีกคุณหมอก็เลยให้ไปกินแป้งเอ็กซเรย์ดู บอกโอ้โหกินยาไม่ได้ยามากไปอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ให้ลดยาลงลดยาลง มันก็เพิ่มความที่ว่าเราก็ยิ่งไม่ค่อยดีเพิ่ม
เครียดอีก
เครียดเอง
ครับ
ก็ลองซื้อ ซื้อจาก ไปเอาที่ซื้อที่ประจิ
ครับ
ที่เขาทองนะคะ
ครับ
มา บีมสองขวดขวดเขียวๆนะคะแล้วก็
ครับ ครับ
กิงโกะขวดหนึ่งค่ะ
ครับ
ค่ะก็มาทานอยู่ สามวันสามวันก็รู้สึกความรู้สึกที่ได้ยังอย่างชายังไม่ยังไม่รู้เรื่องนะคะคือได้ไม่แสบท้อง
อืมอาการแรกที่เริ่มรู้สึกคือไม่แสบท้อง
ค่ะไม่แสบท้อง
สามวันนะครับ
ค่ะแล้วทีนี้กินมาได้หกวันเจ็ดวันก็เลยบอกแฟนบอกพ่อหนูรู้สึกว่ามีหยิกแล้วรู้สึกว่ามันเจ็บเจ็บ
อืม
หนูก็บอกว่ามีความรู้สึกเจ็บเจ็บกินมาได้เดือนกว่าเดือนกว่าไง อีลองอีขาที่เราเคยใช้เนี่ยลองไม่ใช้ดูซิก็ลองพยายามเดินด้วยตัวเองอ่ะ
ครับ
ค่ะก็ทานมาประมาณ สามถึงสี่เดือนก็คิดว่าปกติ
อืม
คิดว่าเดินเดินได้ปกติช่วยเหลืออะไรตัวเองได้ปกติกันเลย บอกว่าคุณณรงค์เดี๋ยวจะมาบริษัทด้วย
สมองเนี่ยมันควบคุมทุกอย่าง
ค่ะ
นะฮะมันควบคุมการเคลื่อนไหวด้วย
ค่ะ
ควบคุมความเจ็บปวดอะไรทั้งหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นที่รู้สึกชารู้สึกอะไรนี่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเซลล์สมองมันไม่ได้รับอาหารมันไม่ได้รับเลือดอะนะฮะเพราะฉะนั้นนี่ก็
ค่ะ ค่ะ
ก่อให้เกิดอาการต่างๆทีนี้ที่ปวดข้อเดี๋ยวอาจารย์ปรัชญาคงจะพูดนะฮะว่าเกิดจากอะไร
ค่ะ
อย่างเรื่องโรคกระเพาะก็เหมือนกันอันนี้ก็อาจจะเกิดจากกินยาเยอะเกินไปยาแก้ปวดเพราะยา
ครับ
ค่ะ
แก้ปวดพวกนี้กินแล้วก็เป็นโรคกระเพาะทุกรายอะนะคะ
อืมครับ
อันนี้เป็นฤทธิ์ข้างเคียงของยาแก้ปวดต้านการอักเสบที่เขาใช้รักษาอาการอักเสบของข้อหรือปวดตามข้ออะไรพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
อันนี้เข้าใจว่าที่ดีขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งที่อาการชาอาการปวดหายไปส่วนหนึ่งก็คือว่าเลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมองดีขึ้นนะฮะ
ค่ะ
จากการใช้ทั้งกิงโกะ
ค่ะสองตัวเลย
กิงโกะก็ทำให้เลือด ไหลเวียนดีรวมทั้ง Operation บิม อันนี้ก็ช่วยทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นพอเลือดไปเลี้ยงสมองดีขึ้นเซลล์ประสาทก็ทำงานได้ดีขึ้นนะฮะพอทำงานได้ดีขึ้นแล้วอะไรมันก็ฟื้นตัวตามมา
ค่ะ ค่ะ
Operation บิม หรือ Balancing Immune เนี่ยนะครับ คือกระบวนการวิจัยและพัฒนาของคณะนักวิทยาศาสตร์ ที่ได้นำสารสกัดสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืช มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ แล้วทำให้ร่างกายสามารถสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เพื่อดูแลความผิดปกติต่างๆในร่างกายได้ ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation บิม ไม่ใช่ยา จึงไม่ได้ไปรักษาอาการผิดปกติในร่างกายโดยตรง แต่ไปสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุล แล้วร่างกายก็แก้ไขอาการเหล่านั้นได้เองตามธรรมชาติ